นะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากลีโร่แล้วนะ แต่เรากำลังจะไปเที่ยวต่อ
ราชบุรี
ราชบุรี ราชบุรีสวนผึ้งนะ เมื่อวานฝนตกทั้งวัน วันนี้ก็ไม่ได้รูปเหมือนเดิม แล้วก็ฝนก็ทำท่าจะตกอีกด้วย ก็เลยเออ ไม่ไม่เอาละทะลงทะเลเล่นก็ไม่ได้ ถ่ายรูปก็ไม่สวย ไปเขาแม่งเลย จบ เดี๋ยวเราไป ราชบุรีต่อแล้ว เดี๋ยวไปหาที่พักกันที่นู่น ดูที่ว่าจะไปพักที่ไหนกันดี ไหนๆก็ฝนมันก็ตกแล้ว ไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วแม่งเสือกแล้ง ไม่น่าเที่ยวอีกนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนผึ้งนะครับผม ก็ตรงมาจากที่หัวหิน ก็มาต่อที่สวนผึ้งพอดีเลย ฝนตกเลย นี่เที่ยวเขาอะมันต้องอย่างนี้ อันนี้คือบ้านบ้านเป็นบ้านต้นไม้นะครับผม ทรงตอไม้อะทรงต้นไม้อะเดี๋ยวดูข้างใน ฮัลโหล เราก็ใช้โครงการของลุงตู่อีกแล้วนะฮะ ลุงตู่ผู้สนับสนุนหลัก อันนี้ก็ห้องที่อยู่ในตอไม้นะครับ เป็น เหมือนปูนนะฮะเป็นปูนแต่ว่าทำเป็นทรงตอไม้ ชอบอะไรลูก ชอบพรมเหรอ มันพูดถึงว่ามันค่อนข้างใหญ่นะ มันมันพักได้ น่าจะหลายคน มันเหมือนมีมี มีมุมแบบไว้ สังสรรค์กินเหล้ากับเพื่อนด้วย ดูดิ บนดาดฟ้ามันก็มีเหมือนที่ที่นั่งด้วยนะ ที่นั่งข้างบน ส่วนของทั่วไปก็ไม่มีอะไร อันนี้ห้องน้ำนะ ห้องอาบน้ำ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ ห้องน้ำนะครับ มีมุมที่เป็นอาบน้ำแบบ outdoor นะ ก็จะเป็นอ่าง อ่างแล้วก็จะมีเหมือน ที่อาบน้ำแต่ไม่รู้ว่ามันจะ มันค่อนข้างเก่านะ ก็ตามสภาพอะ ตกแต่งแบบโบราณโบราณหน่อยนะ พูดแบบตรงๆ ตกแต่งสไตล์ยุคแบบว่า นะ คนไทยแท้ทำโครงการรีสอร์ทก็จะเป็นออกแนวแบบนี้ บรรยากาศด้านนอกก็โอเคนะ ถ้าจากหน้าต่างเราก็สามารถมองออกไปข้างนอกได้ มีมุมกินเหล้าโคตรแจ๋ว เอาฝนตกหนักเลย จริงๆมีทางขึ้นข้างบนด้วยนะ แต่ว่าฝนตกอ่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไว้ อันนี้รีวิวข้างหลัง ที่จอดรถก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็คือจะต้องเดินนิดนึง จอดอยู่ไกลมากเลย จริงๆเขาน่าจะทำ เป็นที่จอดของแต่ละบ้านแต่ละหลังไปเลยนะ เป็นไงครับ เป็นไงกัน แม่ลูก ทำอะไรกันอ่ะ อ่ะทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรแม่น่ะ <laughs> ยังแสบอ่ะ เงี้ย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  เน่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 อันนี้เน่เน่แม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 ่ วันนี้ก็คงไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วแหละ เพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนตก ก็คงจะเย็นๆนะนะ ก็มีอีกทีนึงก็คือออกไปหาอะไรทานกันข้างนอก นี้เรากำลังไป แม่กำปองสอง ราชบุรีนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปดูซิว่ามันมี ที่เขาบอกว่าแม่กำปองสองเนี่ยสวยแค่ไหน ตอนนี้มีหมอกมีเมฆลงมาด้วย อย่างสวยอะ
ดูป้ายค่ะ
อันนี้เราอยู่ที่
แม่กำปองสอง
แม่กำปองสองนะครับราชบุรี
บ้าน บ้านห้วยน้ำใส
มันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ ข้างในลึกเข้ามาอีกครับ เลยเลยเอ่อสวนผึ้งเข้ามาอีก มันเป็นเหมือนหมู่บ้านของมอญอ่ะ เขาก็จะทำข้างใน ทำแบบลักษณะเหมือนน้ำตกอ่ะ น้ำตกเล็กๆอะไรเงี้ย แต่อากาศก็ไม่ได้แบบว่าหนาวเย็นอะไร อากาศปกติเลย แต่น้ำตกเขามีหลายที่นะ มีหลายจุดนะ ก็คือจอดรถแล้วก็เดินไปดูน้ำตกเอา ก็จะเป็นน้ำตกประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยครับ เหมือนฝาย ฝายชะลอน้ำอ่ะ เขาก็จะทำ มาเป็นชั้นๆ ไหลลงไปข้างล่างครับ แล้วก็จะมีทาง ให้เดินเลาะๆนะ อันนี้ก็เป็นอีกทานน้ำหนึ่งนะ ค่อนข้างสวยเลย ให้ดู เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นทางเลียบน้ำตกนะทุกคน มันก็จะเป็นทางเดินเลียบเลียบยาวไป ถึงตรง ทางน่าจะข้างล่างเลย น่าจะเป็นชั้นน้ำตกชั้นล่างเลย มันจะไหลยาวมา แล้วจะไปโผล่ไหนวะเนี่ย เดินเดินมาเข้าบ้านใครเขาบอกว่า
ดนตรีในหัว
หมู่บ้านห้วยน้ำใสนะครับผม ราชบุรี แม่กำปองสอง นะครับผมที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้ใน ในโซเชียลมีเดียนะ คนที่จะมาก็ ช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องรีบมานะครับ เพราะว่าน้ำตกเนี่ยมันเล็กๆ มันอาจจะถ้าเกิดฝนหมดแล้วก็อาจจะไม่มีน้ำก็ได้ อันนี้ผมอยู่ที่ซีนารีนะ สวนผึ้ง ก็คือมาเที่ยวกันมาดูสัตว์เลี้ยง พาลูกมาดูสัตว์เลี้ยง สวนผึ้งนี่พูดถึงว่ามันเหมาะกับการมาเที่ยว เช้าเย็นกลับอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าที่เที่ยวมันไม่ได้มีเยอะมาก แล้วก็ ที่เที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์แบบ คาเฟ่เป็นสไตล์อะไรแบบนี้แหละ สไตล์ แบบว่า เหมือนคาเฟ่เหมือน สวนสัตว์มินิสวนสัตว์อะไรแบบเนี้ย แล้วนี่เมื่อกี้เขาก็เพิ่ง จะมีโชว์แบบเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับอะไรเงี้ย ก็สำหรับคนที่คิดจะมาแค่เช้าเย็นกลับหรือว่าระยะแบบคือไม่มีเวลาเที่ยวมากไม่ต้องค้างคืนอะไรเงี้ยที่นี่ก็ เหมาะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไป เดินเล่นก่อน